สวัสดีครับ ในวันนี้ผมจะมาทำการรีวิวการรีโนเวทผนังและฝ้าเพดาน ภาพต่างๆในคลิปนี้นะครับ ผมได้ทำการถ่ายไว้เมื่อประมาณ 3 ปีที่แล้วครับ เนื่องจากสีของผนังบ้านนะครับ เกิดการหลุดร่อนเนื่องจากความชื้นเวลาฝนตก ผมเนี่ยจะใช้แผ่นเซาะร่องของ SCG นะครับ มาทำการเปลี่ยนผนังและเพดาน แผ่น SCG รุ่นเซาะร่องนะครับ มี 2 ขนาด แผ่นใหญ่นะครับ ขนาดเมตร 20 คูณ 2 เมตร 40 ผมจะมาทำเป็นผนัง ก่อนอื่นนะครับ ผมก็ลอกสีเดิมออกให้หมดนะครับ ใช้เกียงและกระดาษทรายขัด จากนั้นนะครับใช้แปรงสังกะสีประกบยึดเป็นโครง ตัวผนังนะครับ ผมจะใช้สีรองพื้นทาทับไว้หนึ่งรอบ และผมก็นำแผ่นทั้งสองขนาดมาทาสีรองพื้นและสีจริง สีที่ทาแนะนำเป็นสีด้านนะครับ และเพื่อนๆอาจไม่ต้องทำการรองพื้นเหมือนผมก็ได้ครับ เสร็จแล้วนะครับก็นำไปติดตั้ง แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าจะชอบเป็นแนวตั้งหรือแนวนอน สกรูที่ใช้ยิงนะครับ เป็นสกรูยิงแผ่นยิปซัม ก็จบลงแล้วสำหรับคลิปนี้ ขอให้เพื่อนๆช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ